สวัสดีครับ วันนี้ผมมาโปรโมทแชแนนนะฮะ แชแนนของเพื่อนผมนะฮะ เขาบอกว่า 100 ซับเขาจะแจกบัตรทรู กี่บาทก็ไม่รู้นะ ลืมแล้ว 90 ทรูนะ ช่วยติดตามกันหน่อยนะฮะผม วิดีโอเขาก็มีแค่สามวิดีโอทำเกี่ยวกับไมน์คราฟต์นะ ผมถามเขาแล้วทำเกี่ยวกับอะไรนะฮะ ก็โปรโมทแค่นี้แหละ เอาแป๊บเดียวนะฮะ โอเคนะฮะ 50 ซับเขาจะแจกบัตรทรู 50 ทรูนะฮะ โอเค ส่วน 100 ซับเขาจะแจก 90 ทรูนะฮะ บอกให้รู้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวคุณจะลืมเอานะฮะ ไม่มีอะไรมากครับผม ก็มาเติม ไอ้ปลาหมึก กูนี่ อ่ะ ไปแล้วนะฮะ บ๊ายบาย